เราอยากเห็นธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้ในประเทศไทยครับสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยของการค้าได้นะครับเราคิดว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เราพยายามที่จะจะสร้างธุรกิจสมัยใหม่ให้เกิดขึ้นกับคนที่เรียกว่าเป็นคนตัวเล็กแล้วกันนะครับเราต้องการที่จะสร้างช่องทางให้กับคนตัวเล็กนะครับคำว่าธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้เนี่ยเราหมายความว่าเรากำลัง disrupt คำว่าทำเลทองเพราะว่าคำว่าทำเลทองอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เป็นพื้นที่สำหรับใครหลายคนนะครับคนที่เป็นคนตัวเล็กเนี่ยอาจจะเขาไม่ถึงที่ตรงนั้นเราก็ต้องการที่จะสร้างระบบนิเวศหรือว่า ecosystem ของธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้ให้เกิดขึ้นในประเทศนี้จริงๆนะครับเท่าที่เราจะทำมันได้แล้วก็เราตั้งใจทำกับทาง partner ของเราอย่างทางสจล
สิ่งที่เราเอาองค์ความรู้จากของเราเนี่ยไปสู่ในเรื่องของการทำยังไงเพื่อให้ food truck เขา smart ขึ้น เพราะจริงๆแล้ว food truck ที่เราเห็นขายๆกันอยู่เนี่ยก็เหมือนกับเวลาเหมือนอาหารริมบาทวิถีอะเราไม่เคยรู้เลยว่าความสะอาดข้างในเนี่ยเขาเอ่อเขาก็บอกเขาสะอาด แต่ความสะอาดจริงๆในเชิงวิชาการมันคืออะไร ในแง่ความสะอาดที่คำว่า clean cleanliness จริงๆแหละมันคืออะไร ขณะที่เราลงพื้นที่ในการตรวจเนี่ยเราพาเด็กลงด้วย เด็กก็จะได้เรียนรู้จากการวิเคราะห์ว่า เวลาเขาสุ่มตรวจเช็คความสะอาดเนี่ย รู้จากในทฤษฎีในห้องเรียนเขาเห็นจากของจริงเลยนะคะ จากพี่ๆจาก ป้าๆน้าๆที่เขาขายเนี่ยนะคะ สื่อสารให้เขารู้ว่าพี่คะขอในการเช็คมือหน่อยอะไรต่างๆ แล้วเขาเห็นเลยว่าจริง ๆ แล้วตัวนี้เนี่ยเรียนจากทฤษฎีเนี่ยนำมาสู่ภาคปฏิบัติอย่างไรในวิธีการ หนึ่ง สอง สาม ในการทำและเห็นผลที่เกิดขึ้นจริง ผลที่เกิดขึ้น ต้องสะท้อนให้กับ ผู้ประกอบการนะ food truck หรือ street food เพื่อให้เขาเห็นว่าพี่พี่ต้องปรับแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคือฝึกเด็กนะจากประสบการณ์จริงนะทำให้เขารู้ว่าโลกแห่งความจริงจากการเรียนในห้องเนี่ยมันปฏิบัติอย่างไรนะคะ แล้วการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเขาต้องสื่อสารกับคนที่เขาไปขอความร่วมมือในการตรวจสอบได้ อันนี้สิ่งสำคัญที่เด็กได้แน่นอน
เดิมทีเราเข้ามาร่วมมือกับคณะอุตสาหกรรมอาหารเป็นเป็นคณะแรกนะครับที่เราเกิดความร่วมมือขึ้นเราสร้างเรียกว่า Food Truck Academy ขึ้นมาหรือเป็นศูนย์ที่จะบ่มเพาะในการสร้างผู้ประกอบการรถ food truck ให้เกิดขึ้นนะครับโดยในความร่วมมือของเราอะครับเรามองว่าทางคณะอุตสาหกรรมอาหารเองก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอาหารเป็นทุนอยู่แล้วนะครับเราต้องการที่จะสร้างผู้ประกอบการที่มีมาตรฐานในเรื่องของการขายอาหาร food truck ไม่ใช่แค่รถสวยอย่างเดียวนะครับการขายอาหารนี่มันต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยในเรื่องของ Food Safety Hygienic ต่างๆนะครับในความร่วมมือนั้นคือความร่วมมือแรกที่เราร่วมมือกับทางสจลนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเราได้ขยายความร่วมมือไปในระดับสถาบันแล้วซึ่งมีอีกสองคณะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราก็คือวิศวกรรมศาสตร์และก็ทางสถาปัตย์นะครับที่เข้ามามาช่วยเราในการสร้างเรียกว่าศูนย์ให้ให้คำปรึกษาธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้นะครับหรือว่าศูนย์มิสเตอร์บิ๊กที่เราได้ได้มีการลงนามความร่วมมือกันแล้วซึ่งเราคาดหวังว่าภายใต้ศูนย์นี้ครับมันจะเป็นประตูบานแรกสำหรับคนที่สนใจธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้นะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ food อีกต่อไปเราเรามองไปมากกว่าครับอะธุรกิจที่เป็นอาหารนะครับเป็น non-food ก็ได้ นะครับธุรกิจรถ food truck ครับมันเกี่ยวข้องกับอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่เช่นตัวรถเองนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้องค์ความรู้ด้านวิศวกรรมในการออกแบบนะครับเพราะรถมันคือธุรกิจที่ที่เคลื่อนที่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของ safety ต่าง ๆ เรื่องที่สำคัญมากในการออกแบบตัวรถในในพื้นฐานของวิศวกรรม ในส่วนของสถาปัตย์ก็เช่นเดียวกันครับสถาปัตย์แน่นอนว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของการการออกแบบความสวยงามเนาะ interior design นะครับร้านค้าเรามองรถเป็นร้านค้าประเภทหนึ่งก็ต้องมีการตกแต่งนะครับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่เหมาะกับแต่ละสินค้าแต่ละอาหารแต่ละประเภท นั่นคือเราเรามองว่าสถาปัตย์ก็น่าจะทำหน้าที่นี้ได้ดีๆนะครับเมื่อเราเอาองค์ความรู้ของ สาม คณะมารวมกันมันมันคือผมว่ามันเป็นสุดยอดของของศูนย์บ่มเพาะธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้ที่อาจจะยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน และนี่ก็คือความร่วมมือของ WeChef กับทางสจลครับ
อาจารย์มองว่ามันนำองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญจากอาจารย์เนี่ยที่ปกติอยู่แต่ในรั้วมหาลัยส่งต่อแค่ให้อยู่กับ ปริญญาตรีปริญญาโทนะคะเด็กในระบบเราสามารถส่งตรงนี้ให้กับคนที่อยู่ในวิชาชีพในสังคมได้เพราะสิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือเรื่องของ food truck เรื่องของ street food นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ที่เราคิดว่าเราจะยกระดับในเรื่องความสะอาดนะคะให้กับวงการ food truck แล้วก็จะมีหน่วย WeChef เนี่ยที่จะส่งมอบนะจับสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยส่งมอบให้กับวงการ food truck ให้เจริญเติบโตขึ้นค่ะ